พบกับช่องตุ้ยสายโวยวายเช่นเคยครับ เราจะมารีวิว รถเกี่ยวข้าวนะครับนั่นครับคือ ครับ แล้วเราก็ตัดไปตอน ไปเรือครับ Let's go ครับจะมารีวิวกันครับ นี่ครับข้างบนก็จะมีพวกที่ขับนะครับและนี่ก็ที่ใส่ข้าว นี่ก็ เอ่อ ที่เอาที่ให้ข้าวมันกระจายออกมานะครับ ตอนนี้ก็จะมีพวก สายพานครับ ครับ โอเคแล้วเรามาแล้วเรามารีวิวรถจอดกันเลยนะครับ
แล้วนี่เป็นที่อะไรครับเนี่ย นี่ครับ
ที่เกี่ยวข้าวครับ ตามผมมาครับตามผมมา
โอ้สุดยอดครับ
บอกได้ว่าขึ้นมาเลย
รีวิวหน่อยครับว่ามีปุ่มอะไรบ้างครับ
อันนี้ก็จะเป็นที่เลี้ยวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ให้ยกรถเกี่ยวขึ้น ลงขึ้นลงนะครับ แล้วก็จะเลื่อนหน้า ถอยหลังต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่เร่งเครื่องเอาไว้เอาข้าวลงครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นพวกเอาไว้ข้ามขึ้นดูในพวกนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเพื่อ ที่บังคับรถเกี่ยวข้าวครับนี่นี่ครับเห็นไหมเทข้าว โอเคนี่ก็เป็นที่ปล่อยข้างล่างให้ แล้วผม ไว้ ให้ผู้ชมดูกันเลยนะครับ แบบนี้ครับ นี่ก็จะเป็นที่เสียบอันนี้ก็จะเป็นที่ แกะแกะแกะ อันนี้ก็จะเป็นไฟมันนะครับไฟมีไฟข้างบนหมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอไม่รู้เพราะว่าผมไม่เคยใช้มาก่อนแต่พ่อผมเคยใช้ตอนนี้ ทุกคนครับ เมื่อวานพ่อผมแอบขับไอ้คันนี้ครับ โอเค ครับอันนี้ของที่ตองที่ผมเองนะครับ ผมก็จะเป็นประมาณ โอเคก็ไปดูครับ ลูก ออกมาแล้ว ก็ เอาวันนี้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ครับมาผมเอาโทรศัพท์ไปถ่ายให้โอเคไหมครับ ครับอันนี้ก็จะเป็น นี่ครับ วันนี้ผมอุตส่าห์ปีนขึ้นมาเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ใส่ข้าวนะครับ เปิดดูข้าวได้จะเป็นล็อก นี่ ตัวนี้จะเป็นที่ หัวเกี่ยวนะครับนี่ ที่เทข้าวที่ใช้ข้าวนะครับ ขาดไม่ได้เลยตัวนี้แก โอเครีให้แค่นี้นะครับขอบคุณครับ นะครับเดี๋ยวเราให้ตากล้องรับเสร็จเดียวนะครับ ครับเดี๋ยวให้กลับมาจากนครพนมนะครับบ๊ายบาย
เจอสีเปียวครับนี่เจอสีเปียว <laughs> ไปหาตุ้ย
ไปก่อนหน่อย น่ารักจังเลยไม่ได้เจอกันตั้งหลายวันก่อน
ภาษาเรียนตึกนี้กันทุกคนไม่เห็นอยู่ไหนไม่รู้ น้องอยู่ไหนเนี่ยน่าจะห้องนี้หรือเปล่าวะ ฮัลโหล อยู่นี่เหรอ
ทุกคนครับ ช่วงปีใหม่นี้ผมจะจัดแคมปิ้งกางเต็นท์นอนหน้าบ้านเทเตอร์นะครับ ถ้าใครอยากดูกดติดตามที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องตุ้ยสายวันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย